แจกชาวบ้านก็จะไปชอบแบบพิมพ์ชาวบ้านก่อนพิมพ์มือนี้พอมาศึกษาเนื้อตะกั่วก็จะมีพิมพ์ต่างๆตั้งแต่พิมพ์พิมพ์แบบ
ครับอืม อืม
เริ่มจากตรงนี้อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
เป็นข้างรัศมีแล้วก็ข้างเรียบครับ
อ่า โอ้โห
นี่ครับจะมีสองอันแบบเป็นแบบมีรัศมีกับแบบข้างเรียบ
อ่า อ่า
อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์พิมพ์ที่นิยม
เป็นตะกั่ว อ่า
ตะกั่ว
แต่ไข่ประหลอดขึ้นแบบชัด
ฮะ ซึ่งจริงๆถ้าเรามาศึกษาตะกั่วก็ไม่ได้เล่นยากอะไรถ้าเห็นบ่อยๆนะครับว่าจะเป็นกลุ่มเป็นหมวดเช่น
ครับ ครับ
หมวดประภามณฑลข้างเรียบข้างรัศมี
ครับ โอ้ย
ก็จะมีพิมพ์พิมพ์บัวตุ่มพิมพ์ส้มเสี้ยวพิมพ์หัวหาดเนี้ย
อืม นี่คือไข่ประหลอดไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแบบขึ้นแบบ
ปกติจะไม่ไม่วาวแบบนี้แต่นี้สวย
ใช่ใช่ ครับเป็นพระที่นักสะสมเนี่ยทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยต้องมีนะผมว่าพระหลวงหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ครับ พอห้อยก็น่ารักดีองค์เล็กดี
ใช่ใช่ครับแล้วองค์นี้เนี่ยหน้าตาชัดเจนมากเลยองค์นี้จะเป็นเป็นพิมพ์
ใช่ครับนี่นี่สวยครับ นี่เป็นพิมพ์พิมพ์ประภามณฑลครับมีรัศมี
ประภามณฑล ข้างรัศมี มีรัศมีอ่า
มีรัศมีกับอันนี้แบบไม่มี
อ่า
รัศมี
โอ้โหอันไหนแพงกว่าพี่หมอ
ถ้าถ้ามีรัศมี
แพงกว่า
แต่ถ้าแต่ถ้าอยู่ที่ความสวยด้วย
ครับ
ถ้าสวยมากก็ก็ก็ราคาสูงทั้งคู่
อืม ถึงล้านยังครับถ้าสวยๆมีรัศมี
ก็ น่าจะถึง
โอ้ โอ้โห
เกินเจ็ดหลัก
เกินเจ็ดหลัก
ถ้าสวยมากแต่ว่าถ้าไม่สวยก็ลดหลั่นลงไป
อ่า ครับก็ตามอ่าตามสภาพนะ